안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตแล้วก็พูดถึงเรื่องราวนี้กันเลย เพราะว่าวันนี้ใน IG นะครับของทาง BABYMONSTER YG Official เนี่ยเขาเคลื่อนไหวอีกครั้งพร้อมกับลงรูปใหม่นะครับแต่ว่าเป็นรูปของ PHARITA นั่นเองนะครับหรือว่าพี่แพรน้องแพรนะครับในวันนี้เป็นคิวของ PHARITA สาวไทยใน BABYMONSTER อีกหนึ่งคน ถูกเปิดรูปออกมาแล้วสำหรับ Test Profile Image นั่นเองนะครับ รูปเซตนี้ของ PHARITA เนี่ยถ่ายขึ้นมาในช่วงของปี 2020 กันเลยทีเดียวนะครับทุกคน ย้อนกลับไปในช่วงนั้นเนี่ย PHARITA ก็น่าจะอายุประมาณ 14-15 เองนะครับ แต่ว่าความสวยเนี่ยก็คือออร่ากระจายมากๆเลย ฟุ้งไปหมดนะครับ รอบๆเนี่ยมีแต่ความสวยความออร่าน่ารักอะไรเต็มไปหมดเลย เป็นอีกหนึ่งคนที่ยิ้มแล้วมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดวงตาหรือว่ารอยยิ้มเองก็ตามน่ารักไปยันใบหูเลย หลายๆคนเนี่ยหลงรัก PHARITA เพราะว่าหูน้อยๆน่ารักน่ารักนี้ของ PHARITA ด้วยนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์และก็มีเอกลักษณ์มากๆเลย เป็นเซตรูปของ PHARITA ที่ดูน่ารักน่าเอ็นดูนะครับแฟนๆบอกว่าเห็น PHARITA ในช่วงปี 2020 แล้วเนี่ยดูเป็นเด็กน้อยมุ้งมิ้งสุดๆไปเลย รอยยิ้มทุกอย่างเนี่ยมันดูสดใสร่าเริง ตอนนี้โตเป็นสาวขึ้นมาแล้ว ความสวยออร่าก็อัพระดับขึ้นมาด้วย ถ้าหากโตขึ้นไปกว่านี้เนี่ยน่าจะเตรียมตัวนะครับสำหรับนางเอกซีรีส์เนี่ยต้องเข้าแล้วนึง หลังจากที่ลงรูปนี้ไปนะครับในทาง BABYMONSTER IG ของ BABYMONSTER เองนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับยอดกดไลค์ก็พุ่งขึ้นมารวดเร็วมากๆเลย 400,000 กว่าๆแล้ว ลงได้ประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับคอมเมนต์มากันเต็มเลย ทั้งชื่นชมความสวย ชื่นชมความน่ารัก และก็ยังบอกรัก PHARITA กันเพียบเลยนะครับแฟนๆเนี่ยก็คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าต้องลุ้นว่าจะเป็นใครนะครับที่จะลงมา จะบอกว่าตามอายุหรือเปล่าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าขาดฮารัมไปก่อนหน้านี้ และก็กระโดดข้ามมาเป็นอาสะและก็ PHARITA เลย ต้องมารอดูกันว่าในวันต่อไปเนี่ยเราจะได้เห็น Test Profile Image ของใครต่อนะครับ จะเป็นฮารัมไหมหรือว่าจะเป็นอายอนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นพี่ใหญ่รุกะไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเป็น PHARITA แล้วเนี่ยพี่ใหญ่พี่คนโตก็ต้องเป็นรุกะนะครับ แต่ว่ายังเหลืออายอนกับฮารัมที่ยังไม่มีรูปเซตนี้ลงมาเลย ใครที่ได้ดูรูปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่ากับรูปเซตนี้ใน Test Profile Image ของพี่แพรน้องแพรหรือว่า PHARITA จาก BABYMONSTER นะครับ มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าชอบหรือเปล่าเป็นยังไงกันบ้าง เห็นรูปของน้องแพรในช่วงปี 2020 แล้วที่มีความแบบว่าใสๆ มาในคอนเซปต์ของสาวธรรมชาติทุ่งดอกไม้นะครับ ถ่ายรูปแล้วมีความแบบว่า cozy cozy อบอุ่นอบอุ่นละมุนตาละมุนใจมากๆเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เนี่ยเข้าไปใน IG เบมอนไปกดไลค์ไปคอมเมนต์บอกรัก PHARITA กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันว่ารูปเซตใหม่มาแล้ว วันนี้เป็นคิว PHARITA เด็กไทยในเบมอนนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง